เรียนกินแล้วก็เป็น
ครับวันนี้วันที่ยี่สิบแปดเมษายนนะครับ
มัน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 
ช่วงหาโมงแรงนะครับ
โอ้มัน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 มา
พายุฝนครับมื้อนี้ครับเบิ่งครับราคาไปเบิดเลยนะครับ
กองฟังข้างในเนาะ กองเย็นทุกเจียมค้าตรงใหม่อยู่บ่
ครับผม
มันก็สิมา
อันนี้บ้านวังใหม่นะครับหมู่สิบสองตำบลกกโพธิ์อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
เสียงใส่กะตีตีขึ้นแห้งหลายคนนั่นอยู่หลังบ้าน
ครับเบิ่งครับ ไปเบิดเลยนะครับ
กอดเจ้าไว้พวกนี้นั่นน่ะคืออะไร
ราคาบ้านครับ
ลูกยิง
ลมแห้งครับลมแห้งครับ
ลูกยิงนั่นนะ ห้องทั้งนี้ก็เปิด
เดี๋ยวล้างจานแล้วเดี๋ยว
ครับ
ห้องห้องทั้งนี้ห้องเก็บของ
ผลงานของลมมือนี้ครับ ช่วงประมาณห้าโมงนะครับ ต้นมะม่วงหักครับ สังกะสีมากองนี่ครับ นะครับ ราคาครับ ไปเบิดเลยนะครับมัน
อย่าพึ่งไปเองของอยู่
นะครับ
ข้าวไม่ยังก่อนเลย นี่หมอแพ้กับใส่ไปก็ก่อน
นะครับเบิ่งครับ เพิ่นสิอยู่ไหนบุ้มมื้อนี้ครับ
ไปอยู่
อันนี้สายไฟนะครับนี่สายไฟ ครับครับ
แล้วเดี๋ยว
ไปเบิดหลังคาเลยนะครับ
เรียกว่าที่จริงนี่ว่าจะไปซื้อของอีกซื้อของมาใส่ร้าน
ครับ
เรียกว่าของใส่แบบคือ
เบิดหลังเลยนะครับ นี่ครับ
คืออะไร อันนั้นของเราอยู่แล้วก็มันก็เก็บของ เขาบอกยังไม่ได้เก็บของไว้
นี่ครับเจ้าของบ้านเพิ่นครับ
ตอนอยู่
เพิ่นสั่นอยู่ครับเพิ่นย่านครับ ครับ ไปเบิดเลยนะครับ ครับผม แค่นี้ก่อนนะครับ